สนับสนุนโดย Hops Ribery Auto Skin
โอ้ เบรกนะครับใช้งานได้ดีนะครับก่อนที่ผมจะเข้าโค้งเนี่ยลองแตะเบรกดูนะครับ แตะแบบหนักๆได้เลย แชสซีดีมากนะครับ ก็คงเป็นสไตล์ของโลตัส โอ้ มี seat เดียวนะครับที่นั่งเดียวแน่นอนเป็นรถแข่งไม่ต้องการให้ใครมานั่งข้างๆนะครับ เพราะให้เรา concentrate กับถนนนะครับ สนุกมากเข้าในโค้งสนุกมาก มันคือรถแข่งดีๆนี่เองไม่น่าเชื่อจะจดทะเบียนได้ด้วยนะครับ
เป็นประสบการณ์ที่ เออ ดิบ ดิบมากๆ การเข้าโค้ง พวงมาลัยหนัก มันเป็นรถแทร็กอะครับก็
ทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยเหมือนเหมือนมันกระโดดออกไปนะครับ สนุกมาก แล้วคนที่ชอบ feeling การขับแบบดิบๆจริงๆเนี่ยต้องคันนี้
โอ้โห รีวิวไม่ออกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นรถที่ต้องใช้พละกำลังในการขับและความตั้งใจขับมากๆด้วย ด้วยพื้นฐานตัวรถที่แพลตฟอร์มเป็นรถแข่งเพราะฉะนั้นภายในเนี่ยก็ไม่ต้องคิดครับว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวก จะมีให้อย่างครบครันคงไม่มีครับมีแค่แอร์ก็ผมว่าก็ น่าภูมิใจละ
สนุกมาก เข้าโค้งนะครับผมว่าเป็นหนึ่งในรถแข่งที่หาตัวจับได้ยากนะครับเกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับ รถได้อยู่กับเราตลอดเวลา เสียงอย่างเงี้ยนะครับคือเสียงปั๊มเอ่อปั๊มลมนะครับของคลัตช์นะครับ คือคุณไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนรถคันนี้นะครับแล้วก็ขับแบบเนิบๆวนดูสาวอะไรก็ทำไม่ได้
ถามว่าสนุกไหมสนุกมากๆ เพิ่งรู้ว่าการขับรถที่มันเป็นรถแข่งเนี่ยมันสนุกยังไงครับ เพิ่งทราบเหมือนกัน
รถแข่งจริงๆสนุก โอ้ ขับกี่รอบก็ไม่เบื่อครับแต่ว่าเอ่อคนที่ขึ้นมาขับเนี่ยต้อง ต้องบอกว่าร่างกายคุณต้อง firm นะครับ เพราะว่ามันใช้กำลังเยอะเหลือเกินนะครับในการควบคุมมัน เข้าได้ลึกนะครับ ท้ายปัดได้ด้วยสนุก
ตอนนี้เกียร์มันค้างอยู่นะครับผมจะลองจอดดูว่าเราจะสามารถกู้ให้เกียร์กลับมาได้ยังไงอันนี้ก็ไม่มีประสบการณ์นะครับก็คงต้องเหยียบคลัตช์ปลดให้เป็นเกียร์ว่างก็คือกดปุ่มสีเขียว อ่ะลองดับก่อนนะครับ เราก็แก้ปัญหาได้ครับก็ว่าคือ ต้อง เบิ้ลเครื่องให้คลัตช์ลมเนี่ยทำงานครับเบิ้ลให้เกิน สามพัน รอบ
ควบคุมรถได้ดีมากครับรถเนี่ยออกแบบมาให้เป็นรถแข่งจริงๆเอ่อผมไม่ได้พูดไม่ได้รีวิวถึงเรื่องภายในเลยไม่ว่าจะเป็นอาคันนาโลกอาคันนาล่าไม่สนใจแล้วนะครับตอนนี้คือการขับขี่ของคันนี้เป็นจุดเด่นจริงๆ พอยังอ่ะ ผมก็ถามอย่างนั้นนะครับสนุกมากเลยไม่อยากลง
ก็เป็น อีกอารมณ์หนึ่งครับที่ทำให้อะดรีนาลีนของคุณสูบฉีดอย่าง ไม่น่าเชื่อครับเดี๋ยววันนี้ขอพอรีวิวแค่นี้ก่อน
เป็นไงคุณอาร์ตพี่คิดเป็นไร
คือเกียร์มัน downshift ไม่ได้
อ่า
เกียร์ downshift ไม่ได้เลยไปค้างอยู่เกียร์สี่ตลอดแต่จะบอกว่าขับสนุกมากนะ
สนุกไหม
เหมือน จี ที สาม ความรู้สึกคล้ายๆกันแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยแตกต่างมาก เพราะว่าดิบมากๆด้วยเสียงด้วยเครื่องด้วยแบบ
ดีมากๆ
handling ที่มันมันดึงมันมันเข้าตามถนนเลย
สนุกนะ
สนุกมากอันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าขอไปหายใจแป๊บนึง
โอเคครับ
นะครับ ดับเครื่อง
เป็นไงคุณอาร์ต <laughs> ไปขับมาแล้วเป็นไงบ้าง
ต้องขอบอกว่าอย่างที่คุณจิ๊บได้เกริ่นกับผมตอนแรกบอกว่าเป็นรถผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีไหม
ผมขอบอกว่าไม่มีเลย
<laughs> เหมือนผู้ดีเก็บกด
ผู้ดีเก็บกดมากด้วยนะขับแล้วยังเหนื่อยเลยคุณจิ๊บก็เข้าเกียร์แรกก็ดับแล้ววิธีการเข้าเกียร์ยังลำบากเลย
มันอาจจะไปสนุกตอนช่วงเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่หรือเปล่า
อืมเกียร์สี่ก็ไม่สนุกเพราะผมไป ปลดเกียร์ลงเกียร์สามไม่ได้
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ผมก็ต้องจอดดับเครื่องคิดว่าดับเครื่องแล้วทุกอย่างมันจะ เข้าเป็น neutral ก็คือเป็นเกียร์ว่างแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันก็ยังอยู่ที่เกียร์สี่อยู่
โอเค โอเค
ลองไปดูกันไหมว่าความทุลักทุเลของผมเป็นยังไงเวลากวักมือเรียกขอความช่วยเหลือทางทีมงาน
ไปลองไปดูกัน
ก็ไม่มีใครมาช่วยผมนะครับทุลักทุเลจริงคุณก็ไม่มา
จริงเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้ครับ
นะครับ
ตอนนี้เกียร์มันค้างอยู่นะครับผมจะลองจอดดูว่าเราจะสามารถกู้ให้เกียร์กลับมาได้ยังไงอันนี้ก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ
โหดูดูคุณอาร์ตไม่มีใครไปช่วยคุณจริงๆผมนึกว่าคุณบ๊ายบาย
รวมถึงคุณด้วยนะครับ bye bye ทำไมจะจอดกลาง track ทำไมกำลังขับสนุกสนุก
แต่ว่าก็สามารถแก้ไขมาได้
ก็ต้องก็ไม่มีใครมาช่วยนี่ครับผมก็ต้องช่วยตัวเองว่าแบบเออโอเคก็ burn ให้มันถึงรอบแล้วก็ค่อย shift มาให้เลย สามพัน รอบแล้วก็ downshift มา ก็ถึงละก็ได้ละ
แต่ก็สนุก
สนุกมาก
แต่ก็ต้องถือว่าถึงแม้จะมีความลำบากนิดหน่อยในการเข้าเกียร์รถคันนี้ก็ยังเป็นรถที่ขับมันมาก
สนุกเหนื่อยอึดอัด
แต่มัน
มันมาก
มันมาก
มันมากๆขอบอกให้ว่ามันมากๆครับ
มันมากๆทั้งแรงบิดกำลัง เสียง
ใช่ครับ
ทุกอย่างผสมกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขับแล้วมันมากในสนามคันหนึ่ง
ใช่
ตอนคุณนัทขับเนี่ยในสนามตอนที่นั่งอยู่ในรถรู้สึกยังไง
เอ่อด้วยด้วย position การขับการขึ้นการลงนะก็เหนื่อยละ
เหนื่อยไหม
เข้าไปนั่ง bucket seat ในนั้นด้วยการโน่นนี่นั่นนะ เหนื่อยยิ่งกว่าอีก แต่มันให้ feel ของความเป็นนักแข่งอย่างแท้จริงเลย
ถูกต้อง
ใช่
ครับสำหรับวันนี้ก็ มันมากละ
สนุกเต็มที่แล้ว
สนุกเต็มที่ละนะครับเราคงจะต้อง
บอกลากับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
บอกลาท่านผู้ชมก่อนใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะครับทีมงาน GT Mania ก็ต้องขอลาไปก่อนครับส่วนอาทิตย์หน้าจะมีอะไรต้องติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จี ที Mania.